สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีงาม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 สวัสดีปีใหม่งามงามนะคะ <laughs> จากใจจริงกับสวัสดีงามงามของเย็นจิตพรทีวีมอบให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีทุกคนเลยนะคะ เข้าเข้าสู่ปีใหม่แล้ว สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี อีกครั้งนะคะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต นับตั้งแต่ บัดนี้และวินาทีนี้เป็นต้นไป อวยพรย่อๆแต่รวบรวมมาทั้งหมด อยู่ในคำว่าขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ตั้งแต่บัดนี้และวินาทีนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ ครอบคลุมหมดพี่น้องคำอวยพรของเย็นจิตพรทีวี ส่งไปฮอด เอฟ ซี ของเจ้าของเด้อพี่น้องเอ้ย ไผสิอวยพรให้เย็นจิตพรทีวีก็คอมเมนต์มาในเด้อพี่น้องพอได้มีกำลังใจเนี่ย เนาะคนเฮานี่ถ้ามีกำลังใจก็จะฟันฝ่าอุปสรรคได้ทุกอย่างนะคะไม่ว่าเขาว่าเราต้องการกำลังใจทั้งนั้นค่ะพี่น้อง นะคะกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ คันบ่มีกำลังใจเบิ่งดูคันเจ้าบ่โศกเศร้าเหงาหงอยคันเจ้าบ่ อ่าเหงาแล้วเอาคันมีกำลังใจนี่โอ้ยมันสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังมันก็ ไปหน้าซื่นตาบานนี่เนาะพี่น้องเนาะเอาบัดนี้เข้าเรื่องสู่บรรยากาศเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องสาวดำพารวยไม่สนับสนุนให้ท่านเล่นการพนันทุกชนิดซึ่งเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้ท่านชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะคันชีซื้อก็ไปหยิบลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ คันชีซื้อก็ไปหยิบลอตเตอรี่ไปเอาคันชีซื้อก็ไปหยิบลอตเตอรี่ไปเอา ไปเอาลอตเตอรี่มาค่ะผู้ละสองใบสามใบใบละแปดสิบบาท คันมันบ่มีก็ใบละร้อยก็เอาแต่ว่าอย่าเกินร้อยเถอะเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่ อ่ะเอาร้อยนึงนี่ล่ะพอดีพองามเพิ่นไปเอาพุ่นก็เจ็ดสิบแปดสิบเฮาก็เพิ่นก็ได้กำไรพอได้ค่าน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์ค่ายางค่าเมื่อยเดี๋ยวก็ได้กินข้าวกินน้ำจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้กำไรพันหนึ่งก็ใส่สิเข้าซื้อข้าวซื้อน้ำเติมน้ำมันรถอีกเอาสู้กันไปค่ะขอให้มีกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะเอา เข้าสู่บรรยากาศทางด้าน แนวทางนะคะเข้าสู่บรรยากาศทางด้านแนวทางค่ะ สูตรสาวดำแล้วก็สูตรที่สี่เด่นที่หนึ่งสี่เจ็ดเก้าสาม หนึ่งสี่เจ็ดเก้าสามนะคะเรามาจับเป็นเลขสามตัวเพื่อที่จะ ห้ำหัน ห้ำหันท้ายรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ว่าพุทธญาติที่จะห้ำหันว่าซั่น <laughs> ตามล่านี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตามล่าหาสามตัวนี่แหล้ว ตามล่าหาสามตัวอืม หนึ่งสี่เก้าหนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่เจ็ด เก้าเจ็ด สาม เก้าเจ็ดสาม เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ดสาม เก้าหนึ่งเจ็ด ขอโทษจ้ะ สามเจ็ดสี่ สามหนึ่งเก้า สามเจ็ดสี่ สามหนึ่งเก้า สี่เก้าเจ็ด สี่สามเก้า สี่เก้าเจ็ด สี่สามเก้า เจ็ดหนึ่งสาม สี่สามหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสาม สี่ สามหนึ่ง เอาพี่น้อง สูตรสาวดำผ่านไปบานี้มากค่ะ แม่ย่าบางบทนะคะ ย่าบางบท พิจารณาดูนะคะ ย่าบางบทเด้อพี่น้อง ย่าบางบทให้มาที่เก้าสามห้า เก้าสี่ เก้าสามห้า เก้าสี่ สองตัวก็จะมีเก้าสามเก้าห้า เก้าสามเก้าห้า สามห้าเก้าสี่ สามห้าเก้าสี่ สี่ห้าสามสี่ สี่ห้าสามสี่ อ่ะพี่น้อง มาเลยพี่น้อง ศูนย์ เอาเก้าศูนย์สี่ สามเก้า เก้าศูนย์สี่ สามเก้า สองตัวก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าสี่ ศูนย์สี่ สามสี่ ศูนย์สี่ สามสี่ สามเก้า ศูนย์สาม สามเก้า ศูนย์สาม พี่น้องชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ ของอาจารย์พลกทมนะคะ อาจารย์พลกทมให้มานะคะ เก้าศูนย์ห้า สี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด เก้า หกเจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดเก้า เก้าหนึ่งเจ็ด เลขสามตัวนะคะ เก้าศูนย์ห้า สี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดเก้า หกเจ็ดหนึ่ง สี่ เจ็ดเก้า เก้าหนึ่งเจ็ด นะคะ อันนี้เป็นเลขสามตัวของอาจารย์พลกทมมีหกหางนะคะ แล้วก็มาเลขสองตัวบนล่างนะคะจะมีเก้าศูนย์ สี่เจ็ด ห้าเก้า เก้าสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า หกเก้า เจ็ดเก้า หกเก้า ใช่ล่ะ เก้าสี่ นะคะ มีกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีแปดตัวบนล่างนะคะเก้าศูนย์ สี่เจ็ดห้าเก้าเก้าสาม เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าหกเก้า เก้าสี่ เลขสวยนะคะของอาจารย์อ่าของอาจารย์พลกทมในงวดนี้อ้าว ทีนี้เราก็มานี่เลยค่ะ ปู่ชัยวานค่ะ ปู่ชัยวานไฮไลท์ของคลิปนี้ปู่ชัยวานนะคะ บนวิ่งสี่กับเจ็ด ล่างวิ่งสี่กับสาม สามกับสี่นะคะ แต่ส่วนมากเลขของปู่ชัยวานจะกอดคอกันมานะคะ ไม่แน่สี่เจ็ดหรือเจ็ดสี่มาบนสามสี่สี่สามมาล่างก็ไม่แน่เพราะว่า ปู่เพิ่นจับ กับเขาคือกันแต่หัง หลุดหลายกว่าเขาค่ะถ้าเพิ่นจับคู่แต่ว่าเลขเลขไอ้วิ่งเพิ่นเนี่ยคันมีสองตัวแล้วมันมาด้วยกันเลยนะคะ อันนี้เป็นความจริงบุ้ย <laughs> อ้าวสองเจ็ดเจ็ดสองสี่แปดแปดสี่บนเท่านั้น เลขล่างเพิ่นก็คือวิ่ง สามกับสี่เพิ่นให้ห้าสาม ห้าสี่ ห้าสามห้าสี่บุ้ยพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อพิจารณาเด้อเลขปู่เพิ่นบ่หลายตัวเด้ เพิ่นให้แล้วแล้วเลยบ่มีโค้งสุดถอกสุดท้ายเด้ปู่อะ เพิ่นเราว่าอย่ามาโค้งสุดทงสุดท้ายหยังซั่น ให้แล้วก็แล้วซั่นแล้วว่า ปู่ว่า ตะกี้นางเคยไปเล่นน้ำเพิ่นสองสามเทื่ออยู่สมัย บางนางไป เฮ็ดทำคลิปกับลูกดอลลาร์ แต่กลับมาแล้วบ่ได้ไปอีกจักเทื่อพี่น้อง นะคะอ่ะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ชอบแคปไว้เลยนะคะถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านทันทีค่ะ ปูใช้บ้านเลื่อนขันเลื่อนขันบ่มักก็เลื่อนผ่านได้เด้อจ้ะถ้ามักแคปไว้เลยจ้ะ อ่าอาจารย์พลกกทมค่ะ มักบ่พี่น้องมักจัดขัดผ่านเลยจ้ะ มักจัดขัดผ่านเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ต่อไปก็จะเป็นปูเสาล่าค่ะ ชอบก็จัดขัดเลื่อนผ่านเลยนะคะ ชอบก็จัดขัดเลื่อนผ่านเลยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนั่นดูนะคะ อ่าแม่ย่าบางบทค่ะ แคปไปเลยนะคะ ไฮไลท์ของคลิปนี้เป็นของปู่ชัยวานนะคะ ขอทุกทุกท่านโชคดีนะคะ ปีใหม่แล้วขอให้ท่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปและบัดนี้เป็นต้นไป บัดนี้เป็นต้นไปวินาทีนี้เป็นต้นไปนะคะ ขอทุกท่านโชคดีค่ะ